โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยครับวันนี้ก็อยู่กับรายการ Banana GameZ นะวันนี้ผมจะมาสอนสร้างลูกโป่งนะผม ก็เอาลูกคุณอยากให้ลูกโป่งเป็นบล็อกอะไรคุณก็ใช้บล็อกนั้นครับวางไป ความสูงแล้วแต่เลย นะครับ แล้วก็ใช้รั้วนะครับ แล้วก็สัตว์อะไรก็ได้หนึ่งตัว ไก่ไก่ เชือกล่ามคอมันวางไว้ข้างบนนี่ก็จะเป็นไก่ถือเชือกนะครับหรือว่าถ้าคุณอยากให้มันเป็นแค่ของตกแต่งก็ได้ครับทำนี้ นี้ ติดไป บล็อกนี้วางไว้ วางวาง วาง วางไปขออีกชั้นโอเค วางไว้ได้แล้วนะครับแค่นี้นะผมก็คลิปนี้ก็เร็วๆหน่อยนะครับก็ต้องขออภัยนะครับก็โปรแกรมอัดมันไม่ดีครับไม่เป็นที่โปรแกรมอัดกลับไปที่เครื่องครับเครื่องมันไม่มีเมมครับก็ตอนนี้จะทำได้แค่คลิปสอนสร้างนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ